สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok M eternal love 2.0 เช่นเคยนะครับก็มาต่อที่ quest ราชวงศ์ทั้ง 7 นะครับเป็น Day 7 แล้วนะฮะวันที่ 7 แล้วนะครับก็ก่อนเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะ โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับเป็น Day 7 วันที่ 7 นะครับผม สำหรับ 4 5 6 ใครยังไม่ได้ทำก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ เป็น quest ที่ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะฮะ quest ละประมาณ 10 นาทีนะครับไม่ยากนะครับ แต่ถ้าใครจะทำรอบเดียวก็ได้นะครับประมาณชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ
冒険者さん、一緒に行きます。リアンおじさんは関係者を見つけて輝きのホールで待っています。
โอเคครับ คุย เดี๋ยวเดินกลับลงมาครับ ลงมาอยู่ข้างล่างกันหมดละ
やあ、冒険者。その夜、私は
นี่ หน้าตา มาตาเดียวเป็นมิตรหรือเปล่า
ガーデンに行って。私も行くぞ。
อันนี้แอบดูตลอดนะครับ ผมก็งงอ่ะไม่ได้อ่านซับไตเติลอ่ะก็ไม่รู้ว่าใคร คนดีคนร้ายมั้งวะเนี่ย อ่ะ observation start ต่อนะครับสำรวจกันหน่อยนึง อ๋อมีอยู่เส้น3จุดนะทั้งบนจุดหนึ่งกล่องจุดหนึ่งคนจุดหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวจัดการกล่องก่อนแล้วกันอ๋อกระเด็นไปละ คนโอเคครับ
冒険者さん、見てください。
เอาถ่ายรูปครับ อ๋อถ่ายรูปผนังติดคราบเลือดนะครับ
ついています。
อ่ะโอเคเป็นเบาะแสชิ้นหนึ่งนะครับ ต่อเลยนะครับ เอ้ากล่องยังไม่จบแล้วเนี่ยอ๋อมีตัวอะไรอยู่ในกล่อง <laughs> อ่ะโอเค แล้วไงต่อถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ครับกดผิดนะฮะ เข้าใจผิดนะครับผม เอ้าจริงด้วยถ่ายรูปจริงด้วย อ๋อผมลืมไม่ใช่ผมลืมกด observation start ออกนะครับโอเคเดี๋ยวไปข้างบนนะครับมีอีก2ชิ้นนะผมเห็นอยู่เมื่อกี้ มันอยู่ในน้ำชิ้นหนึ่งนะแล้วก็อ๋อเดี๋ยวก่อนโอ้โหมันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะน่ะ นี่ไงอยู่บนพุ่มหญ้าพุ่มไม้นะครับตรงกระถาง อ๋อ collect เก็บสะสมของมานะครับ instant photo นะครับ อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ อ๋ออยู่ตรงพุ่มหญ้าข้างล่างเหรอ แล้วก็อะไรอ่ะอ๋อเห็นแล้วดำๆดำๆเดี๋ยว นี่ไงตรงบ่อน้ำตรงบ่อก็มีอันนึงเอาข้างล่างก่อน ตัวอะไรวะ เอ้าหายไปแล้วอ่ะอ๋อมี monster อยู่เหรอเหมือน monster ป่ะ โอเค เหลืออีกชิ้นหนึ่ง นะครับ นะอยู่ในน้ำเลยครับ เอามือล้วงไป เอามือจิ้มล้วงเข้าไป <laughs> มาโอเคเรียบร้อยครับเป็นแหวนนะครับผม ไงต่อครับ ไปที่การ์เด้นนะ เมื่อเรา ใช้ตาทิพย์เสร็จแล้วไปที่ garden garden ไหนวะ ก็นี่ไง garden อ๋อ เดี๋ยว อ๋อยังไงต่อ อ๋อ นี่ไงโถ ยังมีอีกหนึ่งนะครับ ไอเราก็นึกว่าเก็บไปแล้วโอเคครับ จบแล้ว หมดแล้วนะคุยแอคเนสครับ
重要な証拠が集まってガーデンの冒険者さん、証拠品を
โอเคยังไงต่อ เขาบอกให้ไปสำรวจนะครับ
横着しないでください。
ก็เปิดสมุดขึ้นมานะฮะมา investigate กัน
横着しないでください。横着しないでください。
สำรวจสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ
横着しないでください。
ว่าเบาะแสที่เราได้มาครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ
まだ証拠品の情報が全て揃っていませんよ。証拠手帳
มา ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
証拠指輪と血のついた服の確認を忘れないでください。
ก็มีแค่แหวนกับชุดนะ แหวนก็น่าจะสัมผัสด้านหน้า โอเคเรียบร้อยครับ สัมผัสด้านหน้า ส่วนชุดก็น่าจะเป็นตรงคราบเลือดนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยครับง่ายๆเลย จบแล้ว คุยแอนเนสต่อนะครับ
ここには血のついた服も見覚えがあります。
ทำการเปรียบเทียบนะ
もしかしたら負傷者の身元が推測できるかもしれません。
ไม่ใช่รูปนี้หรอก ชุดก็นั่งหน้าต้องคู่กับชุดดิ โอเคครับ ประมาณนี้ เลือกชุดกับชุดแล้วกัน start comparing นะครับ โอเค เรียบร้อย
あなたの意見は
ง่ายอยู่ง่ายอ้าวโหมีเต็มเลยนะครับ
私はまだ
เลือกไปนะฮะ เลือกไปโหหลายชิ้นเกิน <laughs> จัดไปก่อนเลยไหนก็ชุดละเอาได้เฉยเลย
普通は決して
อ๋อไม่ใช่ครับ
はいけないものを。
เป็นนี้มั่งแหวน แหวน
何があったのか
คิงเฟลแล้วกัน โอเค
しかし
ที่สองนะครับเมื่อกี้
誰かがバルコニーから
โอเคครับ มาใส่ report นี่ครับ กดไปที่รูปภาพนะฮะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ผ่านครับ แค่นี้
陛下、王子様。
ง่ายอยู่ง่ายอยู่ไม่ยากครับ
ガーデンで見
ไปกดไปเลย Queen เมื่อกี้นะครับ กดเลือกข้อ Queen นะ
ガーデンで
Queen Balcony นะครับ
当然
โอเค
は飛べません。
เลือกเชือกไหม
王子様と殿下は
เดี๋ยวเลือกเป็นเชือกเปิดเลือดดีกว่านะฮะอันแรกนะครับ
バルコニーに
เอาถูกเฉยเลยครับ
王子様しかし
ต่อมีอีกครับ โอ้โห
王子様が永遠の宮殿から何か運び出さなかったか思い出してください。大きいけど不審に思われないものです。
ไปต่อเลยครับ อันไหนดี จัดไปดีกว่านี่
二人がなく殿下が埋葬された。カールに頼んで
เอาถูกเฉยเลยไปกันหมดแล้ว
カールに頼んで
โอเค
もう一度遺体を調べて。
เหลือแอกเนสคนเดียวนะ
おじさん、
I don't know ฉันไม่รู้
あなたもわかりませんか？とにかく追いかけましょう。
Let's go now ไป
行きましょう。
กันเลย ไปไหนเนี่ย จะพาเราไปไหนอีก อ๋อ มา คุยกับเจ้าคาวเหรอ บอกคาวกำลังรอคุณอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ คนนี้คุ้นๆนะเหมือน EP ก่อนหน้านะครับ เอ้า มีกาดอยู่ครับ ไม่ยอมให้ขึ้นไปนะครับ กาดขวางทางนะครับ มาดิ ตบกาดก่อน อันดับแรกคือต้องตบกาดก่อน โอ้ยิงเปิดแล้วครับลูกพี่ยิงเปิดแล้ว อ่ะ ไปตบกาดกันนิดนึงนะครับ เรียบร้อย เจอแช่แข็งมาเลยครับ ฟอส เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเดินข้างบนเลยครับ นี่ก็บอกให้เดินไปต่อข้างบนนะ โอ้โหมีข้างบนอีกอ่ะ โอเค ร้อย เรียบร้อยครับไปต่อเลย ไปทางไหนนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนมีอีกโอ้โห อ๋อเดี๋ยวก่อนออกซ้ายครับ นี่เป็นโบสถ์แต่งงานนะครับไป ว่าไปในด้านหลังเหรอเนี่ยด้านหลังโบสถ์เหรอ โอ้โหเพียบเลยครับมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับมาดิ นี่ไงเรียบร้อยครับ อ๋อนี่ไงเข้าไปด้านในครับเขารอด้านในใครอะ อุ้ยกัปตันหัวหน้ากาดนะครับลุยครับลุยครับตบคว่ำครับลุยครับ อ๋อทำไมนิ่งอะครับท่านโอ้หนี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 ไปไหนเพื่อน หนีไป <laughs> มัววิ่งวนเลยเว้ยไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปดิโดนไอ้ยมีกาดมาช่วยครับกาดน้อย มีกาดน้อยมาช่วยครับจัดไปเดตีให้หมดทุกตัว ลุงพ่นไป พ่นหัวหน้าลูกน้องก็ตายแล้วมั้ง หนีเอาหนีไปหาลูกน้องลูกก็ตายเลย นี่ไงเรียบร้อย ดับสิ้น อนาถแท้หนอ นี่ครับเราเป็นคนลาดครับเรียบร้อยครับ SP หมดพอดี <laughs> โอเคหายตัวไปแล้วครับพังตัวไปแล้ว โอเค อ้าวมีอะไรวะเนี่ย โลงครับโลงศพครับ สำรวจเลยนะครับ ไปคุยกับคน3คน4คนนะครับไป มีคนนี้ด้วยฝูงม่วงนะครับ
私の思い違いカールを探して白カッパと合わせ
แล้วก็จะมีคนที่อยู่หน้าโลงคนหนึ่งนะฮะ
身元を確認することができ
แล้วก็ไอเทมที่เขาอยู่ข้างล่างอันหนึ่ง State in situation นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เขาก็ให้เราสำรวจเครื่องมือนะครับน่าจะให้หาเครื่องมือนะครับเอาไปแงะโลงเปล่า อันนี้คาบอกไม่หาอะไร เดี๋ยวผมเลือกนี่ก่อน เอาเลื่อยไหม <laughs> เอาเลื่อยไหม ผมเลือกเลื่อยแล้วกันนะ เอาเลื่อยโอ้ยมันเดินยากจังวะ ป้าเล่นในมือถือมันกดไม่โดน ผมจะเลือกเลื่อยนะครับเอาให้เพื่อน เอาให้เพื่อนเป็นเลื่อยลง <laughs> มันกดไม่ติดนะครับทุกคน เดี๋ยว โอเคน่าจะติดแล้วแหละ อ่ะ เนี่ย โอเค อ้าวดึงออกก็ กดให้หมดอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเขาให้เอาไอเทมไหนนะ ผมก็ไล่ไปเลยแล้วกัน มันต้องมีสักอันนะที่เขาถูกใจ มันต้องเป็นไอเทมที่มันแงะได้ป่ะ <laughs> นี่จบเรื่อยๆ อ่ะโอเค very นะครับ of respiration นะครับ อ่ะโอเคน่าจะถูกต้องด้วยนะ อ่ะไปครับเดี๋ยว กลับหลังหันนะครับ ไปคุยกับ เพื่อนเราที่อยู่หน้าโรงครับไป เนี่ยผ่านละ โอเค อ่ะเรียบร้อยครับประมาณนี้ มาโอเคครับก็มาอยู่ตรงที่เดิมมาแหละนะฮะคุยแอคเนสต่อนะครับ
情報を調べていませんよ。まだ全部の情報を調べていませんよ。
อ่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจเบาะแสกันหนึ่งที่เราเก็บมาได้นะเขาให้สำรวจก่อน
陛下の診療。
ก็เป็นเอกสารนะครับเดี๋ยวเราก็จิ้มจิ้มไปโอ้คล้ายๆกับอันเก่าเลยนะฮะ อ่ะจิ้มจิ้มไปเดี๋ยวก็ปลดล็อกเองแหละด้านหน้าดีกว่า อ๋อหรือว่าจะต้องไอ้นั่นก่อน ลาดก่อน ก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> นะน่าจะสำรวจเฉยๆนะครับเดี๋ยวหามุมก่อนผมอาจจะขยับมุมไม่ดีนะฮะ ก็คิดว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนผมหลายคนแค่พลิกกระดาษมาก็เจอแล้ว <laughs> อะไรเงี้ย แต่ผมไม่เจอโอเคครับประมาณนี้ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นคลิปบอร์ดนะครับโอเคเรียบร้อยครับจบ แล้วก็ส่ง quest กันต่อนะครับ
検視の結果が出ました。
กดคุยกับ
この間違っていません。
แอคเนสได้เลยนะครับ อ่ะมอบไป item นะครับมอบไป
殿下としてあのこの証拠には必要な情報は
quest นี้ก็น่าจะไม่นานนะครับ10กว่านาทีเหมือนกันนะครับ
遺体の右足のすねが左足
อันนี้ day 7แล้วนะยังไม่จบอีกนะฮะ
この証拠には必要な
そうです。
แต่เห็น
遺体の右足のすねが
ผู้พัฒนาเกมบอกว่ามันจบแล้วนะใน
この診療間違いありません。
EP นี้นะครับ ในอัปเดตครั้งนี้นะก็น่าจบจิ๊กซอว์พอดีนะฮะ
ヤンバルタ。
น่าจะมีอีกสักวันนะ อ่ะไป
待って、どういう意味？
จัดไปจัดไป อ่ะโอเค คุยแอคเนสครับ
バルタを
จบแล้วแหละ
アグネス、明日は。
เขาพากัน warp น่าจะพากัน warp ไปแล้วอ้าวเขาไปกันแล้วครับ แล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะ
そんなことあってはならない。
อ่ะโอเคก็มาโผล่ในพระราชวังนะคิดว่าน่าจะจบ Day 7แล้วนะครับ อย่างจริงด้วยครับจบ Day 7แล้วนะครับก็เขาบอกให้เราเดินไปที่ Room to rest นะครับเพื่อพักผ่อนนะครับ เป็น guest room นะครับ ไปจบ Day 7มีอีกวันหนึ่งครับโอ้โหยังมี Day 8นะครับผมคิดว่า Day 8น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาต่อที่ Day 8นะครับโอ้โห4 5 6 7แล้วนะครับ ถ้า Day 8อีกเป็น EP 5แล้วนะ อ่ะโอเคไปตามแสงสีทองนะครับระยิบระยับนะฮะ ปลดล็อกกันไปนะครับสำหรับอัปเดตแพทใหม่นะครับ อ่ะโอเคหลับข้ามวันไป อ่ะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ